เค เค เค
อ่ะพูดก่อนก็เอยก็ไก่ก่อนแล้ว
เค
ก็
กอไก
ขอไข่่
เรือยาว
คอขวด
ไม่ไม่ไม่แม่พูด
ไม่ไม่ให้แม่พูดอัน
เอาให้ให้พาพูดเนาะให้พา
พิง
พูดเอง
พูดเนาะ
พูดพิงพิงพูด
อ่าพาพูดเอง
โอเคยิงพูด
กอไก่ ใช้ ชิงฮีรัง
ชอ
ต่อไป
ชอชอชอ
อืม
ตัวยืนตัวแดงแล้วกัน
ชอชออะไรชออะไร เอ้า ทำไมชอช้าง
เอาเขื่อนเขื่อนพี่เหรอเนี่ย
ชอช้าง ทำอย่างนั้นนะ
นอนนะ
ทบทวนบทเรียนก่อนวันนี้ทบทวนบทเรียนก่อน ก็เอ๋ยก็
ไปโรงเรียน
เออทบทวนบทเรียนกันเนอะ
วันนี้ที่โรงเรียนเล่นอะไรบ้าง ไม่เห็นมันเล่าให้ฟัง
เล่นหมอก
เล่นบล็อก แล้วครูแอมให้ทำอะไรบ้างวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้าง ไม่อมผ้าค่ะเด็กดีต้องไม่อมผ้า
อืมดอก